สวัสดีครับ พบกับผมรายการ MotoGP อัปเดตนะครับ รายการที่จะหยิบยกเอา ข่าวคราวนะครับในวงการ MotoGP นะครับประเด็นต่างๆนะครับที่น่าสนใจมารายงาน อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ และก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ ก็ ขอฝากพี่เพื่อนๆนะครับช่วย กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่นะครับของ ช่องรายการ MotoGP อัปเดตและ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน MotoGP อัปเดตกันด้วยนะครับ และข่าวคราวของเราในวันนี้นะครับ KTM ได้ เซ็นสัญญานะครับกับ Jonas Folger นะครับในฐานะ Test rider นะครับ Folger จะทำงานร่วมกับ ดานี่ เปโดซาและ มิก้า คาริโอในบทบาทใหม่ของ KTM RC16 ปี 2023 โดยเข้าร่วมทีมก่อนที่จะเริ่มการทดสอบอย่างเป็นทางการที่เซปังอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่มาเลเซียนะครับในวันที่ 5-7 กุมภาพันธ์ การแต่งตั้งของเขามีขึ้นในขณะที่ KTM ตั้งเป้าหมายที่จะท้าทายอย่างจริงจังสำหรับตำแหน่งในปีนี้ โดยจบอันดับ 4 จาก 6 ในการแข่งขันชิงแชมป์ผู้ผลิตปีที่แล้ว แบรนด์ออสเตรเลียยังได้เปลี่ยนไลน์อัพนักแข่งนะครับของโรงงานในปี 2023 โดยแจ็คมิลเลอร์จะเข้ามาแทนที่มิเกลโอริเวล่า ที่สังกัด RNF และเป็นพันธมิตรกับแบรดบินเดอร์ พิทไบเออร์นะครับผู้อำนวยการของ KTM MotoGP กล่าวว่า เมื่อฤดูกาล MotoGP ใกล้เข้ามา ตารางการแข่งขันสำหรับทีมทดสอบของเราก็มีขึ้นเช่นกัน มีคนไม่มากที่จะมองเห็นงานสำคัญ ที่คนเหล่านี้ทำเพื่อโครงการของเรา แต่การมีส่วนร่วมของพวกเขาเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยเหตุผลดังกล่าวเราจึงเลือก ที่จะเพิ่มโจนาสเข้าสู่ทีม ร่วมกับมิก้าและแดนนี่ ซึ่งทั้งคู่ได้สั่งสมความรู้มากมายเกี่ยวกับ รถแข่งของเราและขั้นตอนที่เราได้ทำไปแล้ว เรารู้จักโจนาสค่อนข้างดี และเขาเคยขี่ ตัวแข่งของเรามาก่อนช่วงสั้นๆ เขารู้ว่าต้องทำอย่างไรจึงจะ นำตัวแข่งของเรานะครับไปไว้ ในแถวหน้าของรายการกลางปี และเขายังอายุน้อยและยังมีส่วนร่วมอีกมากเมื่อเทียบกับแดนนี่และมิก้า เขามีร่างกายและสไตล์ที่แตกต่างกัน ซึ่งนั่นจะช่วยเราในการพัฒนาด้วย ทีมทดสอบเป็นกลุ่มที่ยอดเยี่ยมและ ผมไม่สามารถเน้นย้ำได้มากพอว่าทีมทดสอบมีรากฐานที่แข็งแกร่งมากเพียงใดสำหรับการแข่ง MotoGP ของเรานะครับ พีทไบเออร์กล่าวนะครับ โฟลเกอร์นะครับย้อนอดีตไปนิดนึงนะครับ เขาเคย แข่งขัน Moto3 Moto2 มาก่อนนะครับก็ ผลงานใน Moto2 ก็ ค่อนข้างดีนะครับเก็บชัยชนะได้ถึง3สนามนะครับ และเคยอยู่ กับ Tech3 นะ Yamaha ในปี 2017 นะครับใน MotoGP และสามารถคว้าอันดับ 2 นะครับ ในบ้านของตัวเองนะครับที่เยอรมนี แต่แคมเปญมือใหม่ของเขาต้องยุติลง หลังจากที่เขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคกิลเบิร์ตซินโดรมนะครับ หลังจากใช้เวลาช่วงหนึ่งเขาได้รับมอบหมายให้เป็น หัวหน้าทีมทดสอบของยามาฮ่าในยุโรปในปี 2019 โดยได้รับประสบการณ์ใน การจัดการโปรแกรมการทดสอบของโรงงาน เมื่อผู้ผลิตชาวญี่ปุ่นเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล 2019 กับโฟลเกอร์ โฟลเกอร์ก็ย้ายออกจากการแข่งขันกลางปีโดยคว้าแชมป์ IDM ของเยอรมนีในปีถัดมาด้วย Yamaha R1 สิ่งนี้ช่วยให้เขาได้ที่นั่งเต็มเวลาในการแข่งขัน World Superbike Championship นะครับกับ Bonovo BMW ในปี 2021 แต่โฟลเกอร์ก็พยายามดิ้นรนเพื่อปรับตัวให้ชินกับ M1000 RR นะครับหลังจากอาชีพนี้ใช้เวลาเกือบทั้งหมดไปกับ Yamaha นะครับและ เขาสามารถรวบรวมผลงานที่ดีที่สุดในอันดับที่ 8 ข้อตกลงของเขากับ KTM หมายความว่าเขาจะกลับมาที่สนามแข่ง MotoGP เป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปี ก็จบไปนะครับสำหรับ ข่าวสารในวงการ MotoGP นะครับของเราในวันนี้นะครับก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ